อ๋อก็ตรวจสอบเลยครับก็ตรวจสอบเรื่องของของคุณสมพรก็เป็นเรื่องของคุณสมพรแล้วผมคิดว่าคุณสมพรก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบ ก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบนะครับเรื่องที่ดิน ควรจะเป็นเรื่องของความเป็นธรรม พี่น้องประชาชนเขาลำบากและผมอยากเห็นการบังคับใช้กฎหมายที่ถ้วนหน้ากันทุกคน
คดีแม่ธนาธรรุกป่ากลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากเงียบหายไปนานเป็นปีเมื่อนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยออกมาให้ข่าวเตรียมส่งคณะทำงานผู้เชี่ยวชาญของกรมที่ดินลงพื้นที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ เพื่อทำการสำรวจรังวัดที่ดินปัญหาของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดาของนายธนาธรหัวหน้าคณะก้าวหน้า รวมถึงที่ดินของนางสาวชนาพันธ์จึงรุ่งเรืองกิจพี่สาวของนายธนาธร และก็ที่ดินของนายธนาธรเองรวมแล้วสามแม่ลูกครอบครองที่ดินในพื้นที่ป่าหกสิบแปลงเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ ดูเหมือนว่าคดีนี้จะสะดุดหยุดกึก ไม่มีความคืบหน้ามานานในส่วนงานที่รับผิดชอบโดยจังหวัดราชบุรีและกรมที่ดินเพราะสอบไปสอบมาได้ข้อสรุปที่ไม่ชัดเจนว่าที่ดินนสสามกทั้งหกสิบแปลงในอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีรุกป่าจริงตามข้อกล่าวหาหรือไม่มีการตีกลับไปตรวจสอบใหม่โดยรับฟังเหตุผลของผู้คัดค้านด้วย ร้อนถึงหน่วยงานที่มีหน้าที่ยึดคืนพื้นที่ป่าอย่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าต้องมีหนังสือทวงถามถึงกรมที่ดินเมื่อไหร่จะเพิกถอนที่ดินนสสามกเหล่านี้สักทีจะได้นำมาประกอบสำนวนสั่งฟ้องผู้ต้องหา ไปไปมามาคดีที่ดูเหมือนจะง่ายในตอนเริ่มต้นทำท่าจะกลายเป็นหนังชีวิตเป็นมหากาพย์เพราะหน่วยงานรัฐทำงานไม่ประสานกันมีคนทำงานไวมีคนทำงานช้า ทั้งที่ผลการสอบสวนช่วงแรกระบุออกมาค่อนข้างชัดว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ มีการเปิดรายชื่อเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งกวนแล้วนางสมพรได้ซื้อที่ดินปัญหาเหล่านั้นมา ไม่ใช่แค่ครอบครองนสสามกที่ออกโดยมิชอบกว่า สองพัน ไร่ นางสมพรยังมีคดีบุกรุกครอบครองพื้นที่ป่าอีก สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ มองในมุมการเมืองฝ่ายอำนาจรัฐน่าจะจัดการแม่ธนาธรได้ไม่ยาก เพราะถือว่าเป็นฝ่ายที่อยู่คนละขั้วนายธนาธรเองก็ถือเป็นศัตรูทางการเมือง ชนิดผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ แต่กลับเป็นคดีรุกป่าของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ผู้เปิดประเด็นแม่ธนาธรรุกป่าราชบุรีที่คืบหน้าไปเร็วกว่า โดยเจ้าหน้าที่ยึดที่ดินฟาร์มไก่ในพื้นที่ป่าของนางสาวปารีณาไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.ไปตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดี จากนั้นคดีก็เงียบหายไป การตรวจสอบที่ดินตามข้อกล่าวหาอย่างถูกต้องแม่นยำเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาปราศจากแรงกดดันทางการเมืองนับว่าเป็นหลักการที่ใช่ เพียงแต่การขยับงานก็ต้องไม่อืดอาดล่าช้าจนส่งผลให้คดีอาญารวนไปหมดซึ่งอาจนำไปสู่ข้อครหาว่าหน่วยงานต่างๆปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ ต้องไม่ลืมว่าผู้ต้องหาคดีนี้นับว่ามีอิทธิพลสูงทั้งทางการเมืองการเงินและสื่อในมือ หรือว่าคนมีอุดมการณ์แรงอย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไม่อยากให้คดีตัวเองเกิดความเหลื่อมล้ำกับคดีตายายเก็บเห็ด เพราะจะโดนคนเอามายอกย้อนได้คนรวยคนมีอำนาจไม่ยักกะติดคุกแบบตายายเก็บเห็ด